เก็บเห็ดอีกเด้อวันนี้ อืมกำลังขึ้นเลย งามงาม โอ้ กำลังขึ้น อืม กินเห็ดละอ่อนเลยวันนี้ อืม มีแต่เห็ดเด็กน้อยเนี่ยจะเก็บหรือจะเอาไว้เนาะ มีแต่เห็ดเด็กน้อยเนี่ยจะเก็บหรือจะเอาไว้เนาะ ดูนี่ โอ้ยมีแต่เห็ดเด็กน้อยเนาะจะเก็บหรือจะเอาไว้เนาะ มีแต่เด็กน้อยมีแต่เด็กน้อยเนาะ อืม ดู เก็บเห็ดก่อนเด้อ